Happy birthday to me. ขอบคุณครับ ขออวยพรให้กับแฟนคลับทุกวงนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญ รอดปลอดภัยไม่เจ็บไม่จนนะครับ บุญคุณต้องทดแทน แค้นไม่ต้องชำระ แล้วก็เสียสละให้สังคมบ้าง เราจะโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่ดีนะครับ อายุวัณโณ สุขังพลังสาธุ